ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็สิมาถ่ายงัว ลูกผสมบราซิล นะครับ ที่ เขาผสมซาโลเล่เข้าไปแล้วออกมาเป็น เล่นะครับ ความเป็นแบบนี้คือลูกผสมบราซิลเลือดประมาณ60กว่าเขาหา70ครับ แม่ใหญ่โครงสร้างใหญ่ครับสีแดง เครื่อง นี่ นะครับ ตัวนี้ผสม เล่ผสมบามัน ให้บามัน มีบาซิลนะ ครับออกมาเป็นเล่เลยครับนี่ แต่ว่าดังเนี่ยสิบ่ขาวแห้งปานใดเพราะว่ามันแม่มันเป็นคลิปโบดนะครับ ใส่ยาก นี่แต่ก็ออกมาเล่ที่เขา ตัวนี้เป็นขอกข้างๆกันกับ ขอกของผมอะ ขอกของ บ้านไร่พอใจฟาร์มครับ ตัวนี้เป็นลูกบามันครับ บามันกลม นี่ก็คือแม่เขาครับ แม่เขาโตล่าสุดเขาใส่ซาโลเล่ ซาโลเล่ ลำตัวยาวดีครับ แล้วก็มีเรื่องแน่ ปกติเล่มันสิเรื่องมันบ่หลายครับมันสิแต่ว่าแม่เขาสิเป็นเรื่องแน่ แม่เขามีเรื่องแน่ มาแก่ใส่เล่ ก็เฮ็ดให้เรื่องสั่นขึ้นมาแน่ครับ นี่สิมาเบิ่งลูกโต ของแม่บราซิลแดงๆว่าหันครับ นี่คือลูกสาวเขาครับ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ดังกับสีดำแน่น้อยหนึงแต่ว่าความเป็นเลนี่ หนอกว่ามีครับโตยาวสูงใหญ่ว่าเข้า2 ปีงวด20กว่าเดือน คือข้อดีของ บราซิลลูกผสมที่ใส่เล่ครับเป็นโครงสร้างใหญ่ ต่างจากพวก เล่ผสมกับแม่ไทย น้อยๆหรือว่าไทยมีบามันแน่สิครับตัวนั้นสิโครงสร้างน้อย ตัวนี้สิ เรื่องโครงสร้างนี่ บราซิลเขามีอยู่แล้วนะครับเนาะเราก็แค่มาเติมเนื้อเติมหยังเข้าไป แล้วก็ใส่บามันไปก็บ่ผิดครับ เอาที่มักไผมักมันสบายใจนะครับ สมพัฒนากันไป คือ ข้อดีของเล่นะครับ <coughs> เพิ่นก็คือเนื้อเพิ่นมาไว้เป็นตัวแม่ก็เป็นสัตว์ไว้ครับ เลี้ยงสมบูรณ์ดีนี่11 เดือนก็ได้ ก็เป็นสัตว์แล้วครับ บางคนสมตอน12 13 เดือนก็มีครับงัวเล่นี่ ลูกผสม แต่ว่าหันโครงสร้างใหญ่ขึ้นมาเนี่ยก็อาจสิช้าไม่แน่ก็ได้เพราะว่า เขาสิ อันนี้สร้างกระดูกอยู่ก็มีนะครับเนาะ ตัวนี้ก็มีครับงัวหูยาวก็มีอยู่ของ ลูกสาววีโก้ครับตัวนี้ หูสุดยอดเลยครับ หูอลังการครับ ลูกสาววีโก้กับแม่สายแดงกาฬสินธุ์ แม่เป็นลูกแดงกาฬสินธุ์ครับ เขากล่อง โครงสร้างกับบ่พลาดครับตัวนี้ เบียดเขาเลือดลอยแล้วครับแม่นี่ หูอลังการครับ นี่คือลูกสาวของวีโก้ครับวีโก้ วีโก้แชมป์ นะครับ ใช่เบิ้งเบิ้งซาโลเล่เบิ้งหูยาวนำ นะครับ ออกมา นี่คือซาโลเล่ กับแม่บามัน นะครับ ลำตัวยาวครับม้วนหน่อยนะลำตัวยาว นี่ ตัวนี้น้องที่เป็น ซาโลเล่ตัวนี้บางหันครับนี่ตัวนี้ตัวล่าสุดเขาเป็นไส้บามันกลมครับ นี่คือแม่มันครับ แม่ ซาโลเล่ตัวนี้บางหันละ ตัวนี้เป็นไส้บามัน กลมออกมา มีหูเนี่ย ออกมามีหู ตัวแม่นี่โครงสร้างใหญ่ดี สีแดง ครับผมเอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับ คลิปหน้ายังไว้พ้อกันดีครับ คลิปนี้เฮ็ดให้เบิ่งถ่ายให้เบิ่งว่า มีแม่บราซิลลูกผสม ใส่เหล่ใส่บามันมันเป็นจังไดก็เปรียบเทียบกันเอาครับ นี่คือเพิ่นใส่บามัน ออกมาเป็นแบบนี้มีหูตึงๆหูยักษ์ๆนิดหน่อยนึง แต่ก็ถอยจากแม่หลายเติบอยู่ บ่ยาวคือแม่ ของ บ้านไร่พอใจฟาม์นะครับ ครับผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ